เป็นอะไรที่สวยมาก เหมือนเราอยู่ในอีกโลกโลกหนึ่ง <laughs> ในความจินตนาการนะคะ เป็นอะไรที่สวยจริงๆ วันนี้เขาไม่ได้ยกธงนะคะ สวยมาก Very very flot. สวยจริงๆ นะคะ Helt flot, Kim. Jeg var være her, det første gang, jeg har set det. Er rigtig god, den her. Det meste. นะคะตอนนี้เขาก็มีการซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่เก่าแก่ที่สวยมาก Hvornår det er? Hvor mange år nu?